สวัสดีครับ วันนี้อู่รอนานนะครับ เราจะมาส่งงานนะครับ All New 1.9 คันนี้นะครับ วันนี้ มาจากยโสนะครับ ตัวสูง จัดทรงยีราฟนะครับทำอะไรบ้างคันนี้ก็ทำ ขึ้นเทอร์โบ สี่สี่ นะครับ รถทำอินเตอร์มาแล้วแหละมาขึ้นเทอร์โบ สี่สี่ แล้วก็เปลี่ยนหัวฉีดซิ่ง รถไม่มีอะไรมากนะครับ ระบบน้ำมันก็ยังไม่มีนะครับพัดลมไฟฟ้ายังไม่มีนะครับ รถมีคลัตช์ แล้วก็ทำเฟืองท้ายไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิ่งกันว่ามันจะเป็นยังไง